สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครอบครัวสายลุยนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำไข่เจียวใส่น้ำพริกกันนะคะ
อันนี้คือ อันนี้คือแจ่วบองที่คุณแม่ทำครั้งนั้นอะ เอามาใส่นี้นะคอยดูนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ อร่อยนะจะบอกให้ เผ็ดหน่อย เอาเผ็ดไหม โอเค ตีไข่ให้เข้ากัน หอมมากเลยทุกคน หอมปลาร้าเนาะ ปลาร้าพริกทุกอย่าง แล้วก็พวกข่าขิงที่เคยใส่ไปหอม โอเค เรียบร้อย ไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หน้าตาไม่ให้แต่รสชาตินี่สุดยอดเลยนะคะ อร่อยมากแซ่บ มาค่ะทุกคน อร่อยมากเลย ไข่เจียวนะคะ ร้อนๆค่ะ